สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามากิน พุทรา พุทราเชื่อม ลูกบัว ลูกเดือยค่ะ กินแก้ร้อนในค่ะ มื้อนี้กินแก้ร้อนในนะคะ มันเพื่อสุขภาพนะคะ กินแก้ร้อนในนะคะ ค่ะ พุทราเชื่อม เม็ดบัว เม็ดบัวพี่น้อง ลูกเดือยค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็งลอยหน้าลอยตานำค่ะ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มากินนำกันค่ะ มาค่ะ พี่น้องป้องปาย มาเด้ออ้าย มาเด้อน้อง มาเด้อเจ้ มาพี่สาวมา กินนำกันเด้อ แซ่บ เม็ดบัวเม็ดใหญ่ๆ พุทราเชื่อมค่ะพี่น้อง อากาศมันร้อน กินพุทราเชื่อม เม็ดบัว มีไหลบัวนำด้วยนะ บ่แม่นพี่น้อง บ่แม่นไหลบัว <laughs> น้ำลำไย อันนี้คือลำไยพี่น้อง <laughs> ลำไยคือเป็นเศษแบบนี้ จริงๆ มันต้องเป็นลูกแบบกลมๆ งามๆ เนาะ อันนี้ดูบ่ออกเลยค่ะว่าเป็นลำไย จริงมันต้องเป็นลูกๆเนาะ อันนี้เบิ่งบ่ออกเลยค่ะพี่น้อง เป็นลำไยนะคะ <laughs> ลำไยแห้ง ลำไยแห้งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ดูบ่ออกเลย กินแล้วชื่นใจพี่น้อง ฮ้อนๆ แซ่บ ลูกเดือยก็แซ่บ มาเลยค่ะเด้อ กินด้วยกัน โดยเฉพาะอันพุทราเชื่อมนะ แซ่บค่ะพี่น้อง ยำแล้วนึบนึบนึบ แซ่บพี่น้อง เขาเรียกหยังนะพี่น้องเนี่ย ชุดนี้เขาเรียกหยัง เต้าทึงบ่ <laughs> เรียกบ่เป็น ว่ามันเป็นตาแซ่บดี ไปซื้อมากินค่ะพี่น้อง เพื่อสุขภาพ เรียกบ่ถูก ในถ้วยนี้มีแต่ประโยชน์เด้อพี่น้อง เขาเรียกเต้าทึงบ่ เขาเรียกเต้าฮวย เต้าฮวยบ่แม่นนะ ต้องมีฟองเต้าหู้นำเนาะ เต้าฮวยรู้จักอยู่ เดี๋ยวต้องกลับไปถามแม่ค้าก่อน อันนี้เขาเรียกอิหยัง <laughs> เป็นตาหัวบ่ อยากจะรู้จัก หากินดูอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้จักชื่อ <laughs> บางสิ่งบางอย่างเราก็บ่รู้จักเนาะ แม่นบ่ รู้จักหมดทุกอย่างมันก็บ่แม่นแหล้ว ตอนนี้กรุงเทพเริ่มรถติดอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง เริ่มมาคือเก่าแล้ว เริ่มมารถติดคือเก่าแล้วกรุงเทพอะ แปลว่าเศรษฐกิจเริ่มดีแล้ว ขอบคุณหลายๆนะคะเพื่อนๆที่มารับชมคลิป